หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling ฟิลทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว
<coughs> ผมขอปิดไมค์เลยนะครับ
ทำ ปิดไมค์ด้วย อย่าปิด
เฮ้ย ไม่เอ
ผมเอา
จะหลอกกันก็บอก
า
อะอะ <laughs> ได้
ก่อน โอ้โห ชิบหายแล้ว ต้องเก็บกระดาษแปดอัน ลุงอย่านะลุงนะ
อย่าพึ่งเอาเว้ย
ลุงลุงผมไม่กลัวลุงหรอกโห สังเวียนเนี่ยผมผ่านมาเยอะ
เออมีแต่คนเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ
เนี่ยเฮ้ยเห็นแสงไฟเดี๋ยวลองวิ่งไปที่แสงไฟ
ลุงลุงไม่ได้แดกผมหรอกครับ ผมขอบอกไว้นะจุดจุดนี้เลยนะฮะ
เดี๋ยวผมไปหาพี่เอกก่อนนะแป๊บนึง
อย่า ลุงพี่อย่าพึ่ง
ไหน
โอ๊ย
อะไรผมอยู่คนเดียวผมยังไม่ได้ไปเลย
เอ้าทำไมไฟดับอ่ะ
มันไฟดับมันมีไฟดับด้วย
เอ้า
พี่เอกอยู่งั้นนะ
โผล่มาเนี่ยไฟฉายทุบหน้าเลยนะ
เออ
เอ้ยแล้วเดอะ
คือวิธีเอาตัวรอดนะครับอย่ามองหน้า Slender Man เด็ดขาด หลบหน้าหนีเลยเอ็มแล้วซ้ายหน่อยเออ
หันหลังให้
เอาแล้ว
ตรงไปเรื่อย
Slender จะฆ่าคนยังไงอ่ะ
ก็ด้วยการมองหน้าครับแล้วก็จะเห็นหลอดแบตเตอรี่ไหมฮะ นั่นคือชีวิตเราถ้าเกิดจะใกล้หมด
อ๋อ หมอ
รีบหันหน้าหนีแล้วก็วิ่งหนีไปที่อื่นพยายามหลบหน้าอย่าสบตาโอเค
แล้ว
ถ้าพี่เอกกับเอ็มเจอกันแล้วผมจะเงียบนะครับ
เอองั้นแต่บอกก่อนว่าอยู่ไหน
แล้วแล้ว แล้วแบตเตอรี่
นี่ไงตรงไปเรื่อยอยู่ในบ้านอิฐเนี่ยเอ้ยกระดาษเนี่ยเจอกระดาษแล้วเนี่ย help me เนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยเอาดิ
เฮ้ยเจอแล้ว
พี่เอก
เย้มีกล้องด้วย
ดิเอากระดาษไม่เอากระดาษนะ
เอ้ยไฟดับแป๊บนึง
เอาเอากระดาษ อุ้ยไฟดับ
ไฟดับ
ไม่เอาไม่เอากระดาษนะครับ
ไฟดับ
เอา
โอเค
กด E ครับ
ไฟไปละ
กด E เหรอเอานึกว่ากดคลิก
อ่า
โอ้แม่งเริ่มมีเสียง
เอ็มเอากระดาษ เอ็มกระดาษเอาสินั่นแหละ
เอาแล้วไง
เอากระดาษมัน
อืม
ผม
แยกกันเหรอ
เอาผมจะปิดไมค์แล้วนะ
ลุง
เฮ้ยหลอกหลอกกลางกลางเกมนะเว้ยต้องหากระดาษให้สี่แผ่นก่อน
ลุงอย่าทำแบบนี้
เอาเอาไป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 
โอ้ย
ไป
ไฟดับ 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 เอาไปไหนวะ โอ้ยอยู่นี่โอเค
มามาหา
ลุงอย่านะลุงลุงลุงอย่านะลุงลุง ลุงเลนเดอร์ ลุงเลนเดอร์แม่งปิดไมค์ไปแล้วอะกูอยู่โดดเดี่ยวเลยนี่เอาละ
ยังไม่ปิด เอาให้ปิดแล้วนะปิดแล้วนะโอเค
ชิบหายแล้ว โอ้ยอย่าลาลุง
เอ้ย
ลุงทำไมลุงทำกับผมอย่างนี้
ยังไม่ ยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำไมแล้วแบตแม่งหมดไปหนึ่งส่วนสี่แล้วเนี่ย หนึ่งส่วนสามด้วยเนี่ย
เอ้ยใจเย็นรอผมด้วยหายไปในหายไปในป่าแล้วพี่เอก
เอา อ้าวชิบหายแล้วอ้าวกูโดดเดี่ยวทีนี้
นี่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่ข้างหลัง
ไหนวะ โอเค ไปไปนำนำเลยครับ
อุ้ยอุ้ยไฟดับไฟดับ
นำเลยครับ
เอ้ยข้างหลังเออ
เฮ้ยเฮ้ยไหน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 มองไม่เห็นอ่ะไอ้ลุง โอ้ โอ้ shit oh shit oh my god ลุงยังตามอยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะทำไมมันถึงกล้องได้สะบัดอย่างนี้ เป็นไรวะ
คราวนี้เหลือเหลือแต่ตำนาน
เอ็ม เอ็ม เอ็มอะครับ เอ็มอยู่ไหนครับ
ตายแล้วครับ
อ้าว ชิบหายแล้ว โดดเดี่ยวละมึงทีนี้
อ่าผมให้เวลาพี่ไปหา
โอ้ยอย่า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 โอเค ไม่ไม่ต้องปานีครับลุงครับ ไม่ต้องปานีเลยฮะ
ครับผม
นะครับ ไม่ต้องปานีเลยครับ ปานีปีนา
เอ้ยปีนต้นไม้ได้ด้วยเหรอวะ
ได้ด้วยเหรอเอาปีน
ไม้ Slender
อ้าว ไปหลอกบนต้นไม้ อย่านะ แค่บนพื้นนี้ก็จะแย่อยู่แล้ว อย่านะฮะ
มาถึงก็ตายเลย
เฮ้ยแบตเตอรี่มัน regen ด้วยหรือเปล่าวะ เหมือนมันจะรีมีเหมือนได้ยินเสียงใครเดินตามหลังมาวะ โอ้ยไฟดับ ไฟดับ ว้าวว้าวไม่ได้แล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหลุงลุงลุงอย่างนี้มันไม่ใช่ลุงลุงลุง อย่านะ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 อย่าอย่าอย่าดักหน้านะ
โอเค ผมจะหลอกพี่ตอนที่พี่เลือดเต็มสีเขียวนะถ้าหลอกตอนสีแดงเดี๋ยวพี่ตาย
โอ้โหมีการทรมานด้วยมีเก็บไว้ให้ตายอย่างช้าๆ Killing slowly โอ้ยเหมือนเดินมาที่เดิมว่ะ
เคย เอ้ยสเลนเดอร์แมนมุดดินได้ด้วย
มันไม่มีที่อื่นแล้วเหรอทำไมเห็นแต่บ้านหลังอิฐหลังเดียววะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้นะว่าลุงเขาคิดจะทำอะไรอยู่นะฮะแต่ว่า เราจำเป็นจะต้อง อืมถ้าเป็น Slender โอ้โห โอ้ยแดงแล้วแดงแล้วแบตเตอรี่แดงอ่ะอ่ะไฟดับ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  ลุงไฟดับโอ้โหจนมุมจนมุมจนมุมกล้องแบบ กล้องแม่ง dubstep แล้วกล้องแม่งกล้องแม่ง dubstep กล้องมัน dubstep แล้ว ทำไมกล้องมันไม่ regen วะ อ๋ออ๋อมันดับดับใหญ่เลยดับใหญ่เลยทีนี้อ่ารัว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 เออเออกูจะมองชัดไหมเนี่ย พอแล้ว โอ้ย เปลี่ยนกล้องใหม่ได้ไหมเนี่ย
เหมือนเอาลาสไปหาแบตเตอรี่
เอ็มก็ไปเลย คันนี้แน่ๆเบยฮะ โอ้โอ้โอ้เสียงอะไรโอ้โอ้ยไฟดับอีกแล้วไฟดับอีกแล้ว แล้วทำไมไฟจากรถแม่งดับด้วยวะ ไม่เข้าใจเลยอะ
แล้วพี่ก็จะเจอสถานที่ใบอีกใบหนึ่งอยู่แถวๆนี้แหละ
เอา นี่มัน เปิดประตูไม่ได้อีกให้ตายเหอะ ผมรำคาญกับไอ้กล้องมากเลยแบบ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  Kill me please please kill me นี่ไง ในนี้แน่นอนเลยฮะ มันต้องมีกระดาษอยู่ อย่างแน่นอนไฟอย่าเพิ่งดับนะ ดับอุ้ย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 เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรวะ ลุงลุงทำอะไรวะ อุ้ยลุงวิ่งไล่ลุงวิ่งดุว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว และที่แห่งนี้นะฮะ มีวิญญาณของลุงอยู่นะครับ วิญญาณของลุงนี่เหรอ บี ที ซี เฮ้ย มีชั้นล่างด้วย โอ้โห ที่แม่งอย่างแคบ พระเจ้าจอร์จ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
โอ้โห
โอ้ โอ้โหโผล่มาทีที่กูตายแน่นอน โอ้ยไฟดับอีกแล้ว ว้าว นั่งกูนั่งลงเลย
ว้าวว้าวว้าวว้า
นั่งลงเลย
ว
ลุงอย่าเพิ่งว้าวตอนนี้ลุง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 เราเราก็เป็นเพื่อนกันมานานนะ
ด้านล่างน่าจะไม่มีนะด้านล่างถ้าจำไม่ผิด
เราก็เป็น เราก็เป็นพี่น้องกันมานานนะลุงนะ เราควรที่จะ
ที่นี่มีเต็มไปด้วยของโอ้ไฟสวยสวยเก๋นะเนี่ยที่เนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย ใช่ ลุง ถ้าลุง
โอ้มีห้องอาบน้ำด้วยนะเนี่ยโอ้สบู่หล่นเหรอ
ถ้าลุง <laughs> ไม่ก้มแน่นอนอะห้องอาบน้ำห้องนี้นั่นเหรอ
เอ๊ะ
ไม่เอา ไม่เอา
รู้สึกทางยาวๆมันน่ากลัวนะ
น่ากลัวมาก ลุงอย่านะลุงอย่าทำแบบนี้
ทางยาวๆมันน่ากลัวผิดปกติ
ไปแล้ว โอ้ทำไมมันเหมือนไม่มีอะไรเลยวะโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว กล้องแบตเตอรี่กล้องเหลือประมาณหนึ่งมิลลิเมตร
เอ๊ะทางยาวๆมันน่ากลัวนะ
น่ากลัวลุงกูก้มหน้าลุงก้มหน้าแหละครับ
ก้มหน้าก็หลอกไม่ได้ดิ
เอาไม่ผ่านแล้วเออเงยหน้าให้หลอกได้ ไม่เอาหลอกทีกูตายเลยเนี่ยเอาแล้วอุ้ยไฟดับอีกแล้วโอ้ยดีนะแถวนี้แม่งมีไฟ
ทางไหนดีเนี่ย
ดีนะแถวนี้แม่งมีไฟ
ซ้ายหรือขวาดีนะ
ลุงลุงอย่าทำอย่างนี้ดิลุง ลุงนี่มันกดประสาทเลยชัดเลย รู้ไหมสังเวียนผมอะผ่านเกม horror มาแบบว่าช่ำชองฉมังแล้ว
นะฮะ
ลุงทำอะไรผมไม่ได้หรอกณจุดๆนี้นะฮะผมจะบอกลุงไว้เลย
เห็นทางสี่แยกนั้นไหมครับ
ที่แยกไหนครับ
ตรงมาเรื่อยๆนะฮะ
ลุงจะลุงจะปรากฏตัวลุงจะ appear ใช่ไหมอย่านะอย่านะลุงหยุดความคิดนั้นไว้เลยนะ
ใช่ครับ
ถึงผมจะผ่านมาเยอะเนี่ย
เนี่ยพอเลี้ยวขวานะครับ
ถึงผมจะผ่านมาเยอะ แต่ว่าชีวิตเรานั้น
แน่ใจนะจะขึ้นไปฮะ
อ้าว ลงก็ได้วะ อุ้ยข้างในมันไม่มีอะไรแล้วลุง มันไม่มีกระดาษแล้ว
มันมีอยู่ตรงไอ้ทางทางหนึ่งอะตรงบ้านอิฐอะมันจะเป็นเหมือนแท้งน้ำใหญ่ๆอะ
โอ้ยหาไม่เจออยู่ดีอะยังไงอะรู้ว่ามันมีอะไรครับ
มันก็จะมีคนคนหนึ่ง
โอ้ยไฟดับแม่โอ้ please
ไฟดับแล้วไฟติดหรือยังครับ
help me please kill me ไฟติดแล้ว
ไฟติดหรือยังฮะ
ติดแล้วครับ โอ้ลุงโอ้ the tape ends จะ
โอเค
ไอโก
โอ้ดูเขาหัวเราะ แค่เสียงหัวเราะก็น่ากลัวแล้ว
เอ็มอยู่ไหนเอ็ม
นี่อยู่นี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 ่เฮ้ยกระดาษอยู่นี่เปล่า หรือกระดาษกระดาษสุ่มเกิด
สุ่มเกิด เอ็มมองหน้าเราสิเรามองหลังให้เอ็มเอง
อืม
โอเคโอเคโอเค
อื
เดินถอยหลังไปเดินถอยหลังไป
ม
เราด้านซ้ายเรานะ
ไม่รู้มันมาแล้ววิ่งอะ
อืม โอ้
พี่เอกแกปิดไมค์อยู่หรือเปล่า
โอ้ shit โอ้
เหมือนท่องโลกสัตว์น้อยน่ารักเลยอะ
ทำไมทำไมต้องเดินมองหน้ากันอย่างนั้นด้วยอะ
อุ้ย
ฮะ
มันมันเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากๆเลยเราเห็นหน้าซึ่งกันและกันแล้วผมมีความสุขมาก ถ้าไฟดับทุกอย่างจะหยุดนิ่ง
มีความสุขเหรอ จริงเหรอ
เอ็มเอาเอ็มเอ็มอยู่ไหนเอ็ม
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนเอ็มโอเค
อ่าหลงละหลงละหลงละ
ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะเอ็ม หารั้วเอ็มเราต้องหารั้วเอ็ม รั้วเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเราได้เอ็ม
จริงเหรอ
หลงหารั้วด้วย
ใช่
เดี๋ยวเหมือน <laughs> เดี๋ยวหันหน้ามามันคิงเอ้ยถนน
ไม่เรา ไหนถนน
นี่อะถนน
เอ็มอย่าหันสิเอ็ม
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเรายังไม่ได้แผ่นแรกเลยเขาคงปราณีเราอยู่
เอ็มอย่า ไม่รู้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอาจริงดิเอ้ย
เอ็มอยู่ไหน
เอ้ยไฟดับ
ไปดับด้วยไปดับด้วยเหรอ
เอ็มเอ็มอยู่ไหน ว้าว
ว้าวิ่ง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 โอ้ข้างหลัง
โอ๊ยขยับไม่ได้
เต็มเลย
อ่า
เอา เอาตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ตายเลยเหรอ
ไม่ไม่
มัน
ไม่
ขยับตัวไม่ได้อะ
อย่า อย่าทำค่อย
ทำ
ไม่
ทำแรงๆใช่ไหมเอาละครับตอนนี้นะฮะ มีผู้รอดชีวิตหนึ่งคนนะครับเดินท่ามกลาง ถนนใหญ่นะครับ ซึ่ง
ไม่
เขากำลังจะเดินไปหา กระดาษทั้งแปดแผ่นนะซึ่งตอนนี้ได้ศูนย์แผ่นอยู่เลยครับ
เอ้ย
นั่นเขาเจอรถแล้ว
อะไร
เจอรถแล้วนะฮะ
เอ้ย
ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
คิดว่าจะทำไงเขากลัวครับ
Leave me เอ้ย
อู้ อู้ อ้าวตายเลย ตายเลยเหรอวะ
เอาละ
เอาชิบหายละ
ใครได้เป็น
อ่า
อุ้ย
อ้าวพี่เอก พี่เอก
ครับ ไปครับไปครับ
เอานำครับ
ให้ผมนำครับ
นี่นะฮะที่นี่นะครับเราจะเสนอนะที่นี่เป็นที่ที่เอ่อสวยงามมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็คือว่าเป็นป่าแห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วย full moon party ครับ
ฟูมูล
ที่นี่ก็จะมี full moon party จัดอยู่เป็นบ่อยครั้งฮะ
นู่นครับอยู่ข้างบนแล้วฟูมูลครับ
ครับผม full moon ครับ
อืม
เราถ้าเรามองข้างบนเนี่ยเราก็จะไม่เห็นอะไรเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็เดินถอยหลัง
<laughs> แล้วเราจะเห็นหน้ากันได้ไงเราจะรู้ได้ไงว่าเราเดินไปถึงไหนแล้ว
ผมว่าเราหาเราถอยหลังให้นานให้มากที่สุดเท่าที่ทำเราเราทำได้วะ
เนี่ยลุงเห็นแสงไฟตรงนู้นไหมครับน่าจะมีกระดาษอยู่ข้างหลังลุงครับ อ่าลุงเดินไปครับ
ผมว่าดูข้างหลังพี่เอกอยู่เนี่ย
ลุงเดินไปครับลุงลุงเดินเฉียงครับเดินเดินเป็นปูเดินเป็นปูครับ อ่าโอเคครับโอเคครับ
ก็มีแต่ปูกล้ามโตใหญ่เอ้ยพี่พี่เอกจับพี่เอก
ฮะ
รถมันมันมันบังไงเฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอรั้วแล้ว
ไหน ลุงอยู่ไหนแล้ว
อยู่หลัง <laughs> อยู่หลังพี่เอก
โอเค เป็นสิ่งที่ดี
เราจะแนบรั้วไปนะ
ใช่ครับ แน่เพราะนี่ Slender ไม่สามารถหลอกเราได้อย่างโอ้ยเดินติดอะไรเนี่ยรู้ แน่นอนครับ แหม
พี่เอกก็มองหลังผมนะฮะ
Slend โอ้ยอะไรอะไรทำไมกล้อง
อะไร พี่ครับพี่ครับพี่ทาง
ครับครับครับ รีบนั่งเลย
ทางนี้พี่ เร็ว
โอเค
เอ็มเขาเล่นเงียบด้วย
เอ็มมึงเอามาหีดเหรอ โอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร มันคือเสียงอะไร
พี่
ชิบหายแล้วอ้าวลุงกระเจิงไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่
ทำไม
ลุงทางนี้ครับมีมีไฟครับ โอ้โหไฟดับ
ทางไฟ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหข้างข้างข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
อ๋ออยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
ลุงผมเป็นพลังงานผมเป็นพลังงาน
ไฟติดหรือยัง
ติดแล้วติดแล้วลุงยืนอูอยู่ข้างๆเลย ไฟ
หัวล้านแล้วพี่หัวล้านเหมือน Slender
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้จะกลัวใครดีกลัวพี่หรือกลัว Slender ดีเนี่ย
นู่นนู่นไฟไฟอยู่นู้นลุง
ตามไฟไปครับ
Follow the light
เฮ้ยเป็นต้นไม้โอ้ยไฟดับ
อุ้ยลุงอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย ถึงก้มหมาเอ้ยลุงข้างหลังลุงอย่าหันไปนะลุงอย่าหันไปนะ
ไอ้ไม่หันเราเข้ารั้วแล้ว
ลุงอย่าหันไปนะ
พี่เอกอยู่ไหน
อยู่นี่ข้างหลังลุงเอ้าไหนวะ
ไหนพี่เอก
ไหนวะเมื่อกี้มันเห็นกันอยู่หลัดๆเลย
นี่อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่โอโอเคโอเคแสงไฟเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
เปิดไฟแสงพี่เอกติดต้นไม้
เอาดีดีดีตรงนี้นี่นี่นี่ เฮ้ยแสงไฟเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่อยู่ด้านหลัง
ไหนวะ
ผมอยู่ด้านหลังไม่ไม่ผมอะหรือว่าแฝงแสงหัวพี่มันสะท้อน
เออเออ แสง แสงรถอะ รถที่เราจะไปเอากระดาษเมื่อกี้นี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยไฟดับลงกัน
อยู่เฉยอยู่เฉย
ดับ โอ้ my god
อยู่เฉย
โอเค นี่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 รถเจอรถโอ้โหโอ้โหลุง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  ลุงเห็นไหมที่ผมเห็นไหม
ผมเห็น I see you ผมอยู่ที่รถพี่เอกผมอยู่ที่ไฟรถ
โอเคอยู่ที่ไฟรถเหมือนกัน
โอ้ยไฟดับ
อุ้ย อยู่เฉยอยู่เฉย โอ้ยกล้องแม่ง dubstep อีกแล้วอ่ะ
พี่เอก
ครับ
behind the tree
Behind the tree ไหนวะ
โอเคเลือดเต็มแล้ว
เอ้ยโดนหลอกอีกแล้ว
อยู่ไหน
ทำไมถึงอำมหิตกันอย่างนี้
อยู่ไหน อยู่ไหน
ลุงทำไมเป็นท้าทายลงดวงวิญญาณอย่างนั้นนะ
พี่เอก พี่เอกอยู่ไหนครับ
อ้าวนึกว่า นึกว่าหา Slender อยู่ข้างหลังลุง หลัง
โอ้ย โอ้โหมันเรียกว่า Slender ครับผมเฮ้ยผมเจอบ้านครับ
ไม่มีเลยกระดาษ
โอ้ยไฟลุก
เดี๋ยวอยู่ใช่อยู่ใช่ ลุงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระแส dubstep มาแล้วครับ
<laughs> ลุงครับไม่แน่ว่าเราออกไปเนี่ยนะฮะ เอ่อ Slender M เนี่ยน่าจะอยู่
โอ้ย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 พี่เอกผม dubstep ครับ
Slender M อาจจะดักเราอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับ
โอ้เขาเล่น dubstep โชว์เลยตอนนี้
แล้วคุณจะทำไงดีครับ
โอ้
ลุงลุงนี่นี่
ก้มครับก้มก้ม
ลุงลุงก้มนะลุงหันหลังนะเดินออก โอ๊ยมัน
เป็นไรเป็นไร
มันอยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้าน